สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม ferencvaros สตาดิออนนะครับในศึก europaleague ระหว่าง ferencvaros ครับพบกับ ท็อตแนมฮ็อทสเปอร์และก็เป็นสเปอร์นะครับที่บุกเอาชนะ ferencvaros ไปได้ 2-1 นะครับยินดีกับแฟนๆของสเปอร์ด้วย และที่น่ายินดีและก็ชื่นใจแทนแฟนๆของสเปอร์อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือบรรดานักเตะดาวรุ่งของสเปอร์ วันนี้ลงทำหน้าที่พร้อมหน้ากันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไล่มาตั้งแต่เซนเตอร์เลยนะ มีเกลนะครับยืนคู่กับโรเมโร ตรงกลางมีเบิร์กวาลนะครับที่ลงมาทำหน้าที่แทนตัวของเมดิสัน ปีกขวาเป็นไมกี้มัวนะครับที่ลงมาทำหน้าที่แทนไบรนันจอห์นสันแล้วก็หน้าเป้าอย่างแลงเชียนะครับที่วันนี้ก็ลงมาทำหน้าที่ด้วย ตำแหน่งต่างๆนะครับของสเปอร์บรรดานักเตะดาวรุ่งที่ลงมาก็คงต้องเรียนรู้กันต่อไปนะครับคือจะมานั่งโอ้โหขึ้นมาแล้วเล่นได้ดีเลยผมว่าก็คงไม่ใช่นะครับแต่พอลงมาแล้วอ่ะผมไม่ได้รู้สึกเลยว่าสเปอร์ดู drop ลงไปหรือ ดูแย่ขนาดนั้นนะครับคือเล่นได้ตามมาตรฐานที่ควรจะทำได้จริงๆบรรดานักเตะดาวรุ่งของสเปอร์อนาคตไกลมากนะครับโดยเฉพาะตัวของไมกี้มัวมีความเร็วความคล่องกล้าเล่นด้วยและที่สำคัญอายุแค่ 17 ปีเท่านั้นเอง แลงเชียนะครับพูดถึงศูนย์หน้าคนนี้หน่อยนะครับแลงเชียอาจจะต้องให้โอกาสแล้วก็เวลากับเขาหน่อยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอายุมากกว่านี้นะครับสัก 20 21อ่ะผมว่ากำลังดีในเรื่องของกระดูกนะครับในเรื่องของแรงปะทะต่างๆจะเพิ่มมากขึ้น วันนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าแรงปะทะของแรงเชียร์เนี่ยยังไม่สามารถที่จะชนกับบรรดาแนวรับของ ferencvaros ได้เต็มที่ขนาดนั้นอาจจะด้วยอายุด้วยอาจจะด้วยยังกล้ามเนื้อยังไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้นเดี๋ยวรอแล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนสูงรูปร่างทักษะผมว่าได้แล้วแหละแต่อาจจะขาดในเรื่องของพละกำลังกล้ามเนื้อเท่านั้นเอง เบิร์กวาลสอบผ่านมากนะครับวันนี้ผมเห็นเขามาหลายแมตช์แล้วสำหรับตัวของเบิร์กวาลได้โอกาสจากปอเตโคคูค่อนข้างเยอะเหมือนกันในการลงมาทำหน้าที่ในตำแหน่งตรงกลางสนามไม่ว่าจะเป็นแทนของแมดิสันเองหรือตำแหน่งคนอื่นๆผมว่าเบิร์กวาลมีอนาคตไกลมากๆคนหนึ่งของสเปอร์เลย รวมไปถึงตัวของเกย์เหมือนกันนะครับที่ผมว่าต้องชมปอสเตโคกูจริงๆนะในการจับเขาลงมา พอจับลงมาเล่นคู่กับโรเมโรสิ่งหนึ่งที่ตัวของเกรนั้นจะได้จากตัวของโรเมโรไปเต็มๆนั่นก็คือในเรื่องของการอ่านจังหวะของเกมการเล่นร่วมกับนักเตะ senior อย่างโรเมโรได้หลายอย่างมากครับจะพัฒนาตัวเขาขึ้นไปอีก วันนี้สเปอร์มาดีนะครับครองเกมแล้วก็ทำเกมรุกเข้าใส่ตัวของ ferencvaros ได้ดีแต่สิ่งหนึ่งนะครับทั้งตัวของ ferencvaros แล้วก็สเปอร์ ตัวของ ferencvaros วันนี้ถามว่าไม่มีโอกาสขนาดนั้นไหมไม่ใช่ครับ พวกเขามีโอกาสทำเกมรุกเข้าใส่สเปอร์เหมือนกัน มีโอกาสจะได้ประตูเหมือนกันสำหรับตัวของ ferencvaros แต่สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างกับสเปอร์นั่นก็คือเรื่องของความเฉียบขาด วันนี้สเปอร์มาเฉียบขาดมากกว่านะครับ ก็เลยมีผลได้มาถึง 2 ประตู ครึ่งแรก1นะครับ แล้วก็ครึ่งหลังอีก 1 ประตูสำหรับตัวของสเปอร์ วันนี้สเปอร์ผมว่าโอกาสที่จะได้มากกว่า 1 ประตูมีไหมก็มีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วความเฉียบขาดมันมาสำเร็จผลในจังหวะที่ตัวของบาร์ซ่านั้นลุยขึ้นไปแล้วก็ยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไป หลังจากนั้นนะครับพอสเปอร์ได้ประตูนำไปแล้วนะครับ ก็พยายามที่จะขึงเกมเข้าใส่ตัวของ ferencvaros เหมือนกันพยายามที่จะเอาลูกที่ 2 ให้ได้เหมือนกันจะพยายามจะปิดเกมนี่แหละครับ แต่ว่าด้วยเหนืออื่นใดแล้วเกมมันก็ไม่ได้เจาะง่ายขนาดนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงนั่นก็คือในเรื่องของตีมอร์เวอร์เนอร์ วันนี้ตีมอร์เวอร์เนอร์มีโอกาสอีกแล้วนะครับมีโอกาสอีกแล้วในการหลุดเดี่ยวเข้าไปดวลกับผู้รักษาประตูแต่สิ่งหนึ่งที่ตีมอร์เวอร์เนอร์ทำนั่นก็คือ 1 อยู่กับบอลนานมากครับใช้เวลาในการตัดสินใจจากจังหวะที่เขาหลุดเข้าไปนานมากครับ จังหวะแรกที่จับบอลนะตัวของติมอร์เวอร์เนอร์ไม่เลือกที่จะยิงสวนผู้รักษาประตูแต่เลือกที่จะดึงบอลไว้กับตัวนานจนกระทั่งผู้เล่นของ ferencvaros เนี่ยบีบเข้ามา พอบีบเข้ามาแล้วเนี่ย ผู้รักษาประตูเนี่ยก็ออกมาเร็วเหมือนกันเพราะต่างคนต่างบีบแล้วมุมไม่เหลือแล้วครับพอไม่เหลือแล้วเนี่ยมันเลยทำให้ตีมอร์เวอร์เนอร์เนี่ยจะต้องกระชากออกไปทางด้านซ้ายของตัวเองก่อนที่จะยิงซัดหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ นับมาตั้งแต่นัดที่ตีมอร์เวอร์เนอร์นั้นพบกับแมนยูและจนกระทั่งมาถึงตอนนี้ เราเห็นแล้วนะครับว่า1ความมั่นใจของเขาหายไป ในการที่หลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วไม่กล้าที่จะยิงสวนในนัดที่พบกับแมนยูเนี่ยเขายังตัดสินใจยิงอยู่นะแต่ยิงแล้วติดบ้างอะไรบ้างแต่นัดเนี้ยเราเห็นชัดเลยว่าพอหลุดเข้ามาแล้วอ่ะ ผมว่า มันก็มีผลนะในนัดที่พบกับแมนยูแล้วไม่สามารถที่จะทำประตูได้ในจังหวะที่หลุดเข้าไปแล้วเขาเอียงตัวเพื่อจะแปจังหวะนี้เหมือนกันเหลี่ยมทางทุกอย่างคล้ายๆกัน แต่เขาเลือกที่จะเก็บบอลไว้ตัดสินใจนานมากครับจนกระทั่งมุมมันไม่เหลือแล้วอ่ะ หลังจากนั้นแหละครับมันเป็นสีหน้าท่าทางคือกล้องเนี่ยก็ตัดไปทันทีเลยนะ ตัดไปหาหน้าของปอสเซโคกูว่า คือมันก็บ่งบอกอะไรหลายอย่างเหมือนกันสำหรับตัวของติมอร์เวอร์เนอร์และจังหวะการเล่นแบบนี้ของเขาเหมือนกัน ถ้าเราพูดถึงตำแหน่งนี้ของติมอร์เวอร์เนอร์นะครับ ในตำแหน่งปีกซ้ายเราก็ต้องพูดถึงตัวของซอนฮึงมินก่อนลูกพี่ซอน ก็คงเป็นตัวเลือกแรกของปอสเซโคกูนะครับแต่ ติมอร์เวอร์เนอร์จะเป็นตัวเลือกที่เท่าไหร่ของปอสเตโคกูนับจากนี้ไป ปอสเตโคกูจะยังคงให้โอกาสเขามากน้อยแค่ไหน อย่าลืมนะครับว่าปีกของสเปอร์มีเยอะมากรวมไปถึงนักเตะดาวรุ่งด้วยที่ลงมาทำหน้าที่ในวันนี้ถ้าเราไล่เลียงกันมาจริงๆนะครับนอกจากซอนฮึงมินนะครับลูกพี่ซอนของเราขวาเป็นแบรนแดนจอห์นสันไมกี้มัวเล่นทางด้านขวานะครับซ้ายก็คงมีโอโดแบร์อีกคนหนึ่ง เป็น 2 แล้วนะครับ แล้วก็ตัวของติมอร์เวอร์เนอร์เป็น 3 แล้ว ดังนั้นปัจจุบันนี้นะครับในตำแหน่งปีกมีนักเตะให้เลือกใช้งานมากนะครับสำหรับตัวของปอสเตโคกู ดังนั้น ถ้าตัวของติมอร์เวอร์เนอร์ยังผมว่ายังเค้นหาฟอร์มของตัวเองไม่ได้ หรือยังหาความเฉียบคมของตัวเองไม่ได้ ผมว่าเหนื่อยแน่ๆ เหนื่อยทั้งตัวเองด้วย แล้วก็ทางตัวของสเปอร์เองด้วยนะครับที่จะยังไงดีกับตัวของติมอร์เวอร์เนอร์นะครับหลังจากนี้ไปโอกาสมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมว่าเราคงไปต้องไปติดตามกันเหมือนกัน เพราะว่าน่าเสียดายเหมือนกันติมอร์เวอร์เนอร์เป็นนักเตะคนหนึ่งที่ผมชอบเขาตั้งแต่ที่มาเล่นให้กับเชลซีแล้วนะครับแล้วก็ คือไม่ประสบความสำเร็จในวันที่เขาย้ายมาเล่นให้กับเชลซีนะแต่หลังจากที่เขาย้ายกลับไปเล่นให้กับไลป์ซิกและกลับมาที่สเปอร์นี่แหละ ก็คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จแล้วมันน่าจะดูเข้ากับเกมของสเปอร์ได้ดี แต่พอเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูเหมือนกันว่าปอสเตโคกูจะปลุกตัวของติมอร์เวอร์เนอร์กลับมาได้ยังไงกลับมาในรูปแบบไหนนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงสเปอร์วันนี้นั่นก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนตัวเหมือนกัน ในช่วงท้ายของเกมครับหลังจากที่สเปอร์เนี่ยยังคงนำอยู่1-0พยายามที่จะเอาลูกที่ 2 แล้วนะครับแต่ไม่สามารถทำได้ สิ่งหนึ่งที่ทั้ง 2 ทีมมีปัญหาเหมือนกันวันนี้ทั้งตัวของ ferencvaros เองกับสเปอร์เองนั่นก็คือเรื่องของความเฉียบคมทั้งคู่เลยนะทั้งคู่เลยนะครับ ดังนั้นหลังจากที่ช่วงหลังเนี่ยที่ครึ่งหลังนะครับในที่มันอึดอัดกันอยู่เนี่ยผมชมปอสเตโคกูนะครับในการเปลี่ยนเอาบรรดานักเตะ senior แล้วก็นักเตะตัวจริงอะครับลงมาไม่ว่าจะเป็นตัวของโซรันกี้เจมแมดิสันคูรูเซฟกี้และที่สำคัญคนที่ลงมาทำประตูชัยนะครับให้กับสเปอร์นั่นก็คือตัวของแบรนแดนจอห์นสัน ลงมาแล้วเป็นผลเลยครับ เราเห็นถึงความแน่นอน เราเห็นถึงความนิ่ง เราเห็นถึงความเฉียบคมแบรนแดนจอห์นสันลงมามีโอกาสซัดไปชนคานสักครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะมาซัดประตูชัยได้ เก็บบอลดึงบอลลงสวยก่อนนะครับ ก่อนจะแตะเข้าซ้ายยิงเสียบมุมเข้าไปสวยงามมากนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นตัวของ ferencvaros ครับที่มาได้ลูกตีไข่แตก ไล่สเปอร์มาเป็น1-2 ต้องชมความเฉียบคมของ ferencvaros ด้วยนะครับในการขึ้นเกมมาทางซ้ายแล้วก็ cross บอลเข้ามา กระโดดแปเข้าไปนะครับ สวยมากนะตีไข่แตกสำเร็จ หลังจากนั้นเกมมันดูเหมือนจะตื่นเต้นขึ้นนะครับ แต่ว่าสุดท้ายสเปอร์ยังคงรักษามาตรฐานและที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปว่าปอสเตโคกูส่งบรรดานักเตะตัวจริงลงมามันทำให้เกมแน่นจริง ๆ แล้วเกมของ ferencvaros ก็ไม่สามารถเจาะสเปอร์ได้ สุดท้ายนะครับสเปอร์เอาชนะ ferencvaros ไปได้เก็บ 3 คะแนนสำคัญในศึกยูโรปาลีกไปเล่นนอกบ้านแล้วเก็บ 3 คะแนนได้ ถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับสเปอร์ และรูปแบบการเล่นรวมไปถึงนักเตะดาวรุ่งด้วยนะครับที่ลงมาทำหน้าที่แล้ววันนี้ผมบอกเลยว่ายอดเยี่ยม มันทำให้ทั้ง ทั้งระบบภายในทีมแล้วนักเตะก็จะมีความกระหายมากขึ้นโดยเฉพาะบรรดานักเตะดาวรุ่งที่ได้ลงมาสเปอร์ยังมีนักเตะดาวรุ่งอีกหลายคนนะครับปีกเนี่ยมีโอโดแบร์มีไมกี้มัวโอ้โหมีสารพัดที่จะเล่นดังนั้นเกมรุกของสเปอร์ผมว่าหลังจากนี้น่าจะมีผู้เล่นที่มาให้หมุนเวียนกันเยอะขึ้นไปอีกนะครับแล้วมันจะทำให้สเปอร์มีความหลากหลายมากในการเล่นอย่าลืมนะครับอย่างที่ผมบอกไปทีมแต่ละทีมในพรีเมียร์ลีกถ้ามีโอกาสได้เล่นบอลยุโรปไม่ว่าจะเป็นถ้วยไหนก็ตาม ซีซั่นหนึ่งเนี่ยเล่นไม่ต่ำกว่า60เกมแน่ๆจะเข้ารอบลึกหรือไม่ลึกเนี่ยหรือยังไงเนี่ยผมว่ามีประมาณ60เกมเนี่ยแล้วเดี๋ยวเรายังไม่รวมบอลถ้วยด้วยนะไม่ว่าจะเป็นคาราบาวคัพ FA คัพเนี่ยถ้าเข้ารอบลึกๆไปอีก ไม่เบานะครับไม่เบาแน่ๆนะครับดังนั้นในการมี backup ขึ้นมาบรรดานักเตะดาวรุ่งแล้วก็นักเตะตัวสำรองหรือนักเตะที่ยังไม่ได้มีโอกาสลงสนามมากวันนี้เราได้เห็นเดวีสด้วยพอลงมาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหโหยหาบรรดานักเตะตัวจริงของสเปอร์ขนาดนั้น นักเตะที่ลงมาในวันนี้ของปอสเซโคกูของสเปอร์ผมว่าทำผลงานได้ดีก็ต้องชื่นชมด้วยนะครับชื่นชมด้วยนะบรรดานักเตะที่ยังไม่ได้มีโอกาสมากโดยเฉพาะคู่ตรงกลางอย่างบาฟซากับบิซูมาผมว่า2คนนี้พอ จับจังหวะการเล่นดีๆก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่แข็งแกร่งมากๆผมว่าถ้า2คนนี้นะสิ่งที่คู่ตรงกลางนะครับ ก็คือตัวของเบนเทนคูกับ แทนตำแหน่งเดียวกันนะครับคูรูเซฟกี้ที่ทำได้ดีกว่าเขานั่นก็คือสมาธิกับเกมเท่านั้นเอง2คนนี้ทั้งบาฟซากับบิซูมาสมาธิภายในเกมมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาหายไปแล้วมันหลุดไปมันทำให้บางทีมันส่งผลถึงกับสเปอร์เหมือนกันดังนั้นถ้า2คนนี้มีสมาธิกับเกมมากพอคู่นี้คู่โหดเลย ตัวของบิซูมากับตัวของบาฟซา เป็นคู่อันตรายมากในตรงกลางสนามมันยิ่งทำให้สเปอร์แข็งแกร่งกว่านี้ไปอีก โรเมโรยืนพื้นอยู่แล้วนะครับแข็งแกร่งมากเกมรับของเขาเหนียวแน่นมากแล้วจังหวะการขึ้นไปเล่นลูกกลางอากาศ ในจังหวะลูกเตะมุมทำได้ดีวันนี้พักแฟนเดเฟนเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์ที่เล่นแต่ละเกมในการเล่นใช้พลังงานเยอะมาก เขาเป็นเซนเตอร์คนหนึ่งที่ขึ้นไปสุดเหมือนกันและใช้ความเร็วด้วย นี่คือข้อดีของสเปอร์หลายๆข้อเลยถ้าหลังจากนี้ไปนะครับสมาธิกับเกมมีความนิ่งมากกว่านี้รายละเอียดในเกมดีกว่านี้สเปอร์น่ากลัวจริงๆผมบอกเลยว่าสเปอร์ในยุคของปาเชโกกูจะน่ากลัวจริงๆครับดังนั้นสำคัญมากนะครับในเรื่องของสมาธิแล้วก็รายละเอียดในเกมส่วนบรรดานักเตะดาวรุ่งนะตอนนี้ที่ผมดูนะ ของดีหมดเลยอ่ะของดีจริงๆรอวันจริงๆนะรอวันที่พวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นและกลายเป็นกำลังหลักให้กับสเปอร์ ชื่นใจครับชื่นใจแล้วก็ดูแล้วมันไม่ขาดตอนอ่ะดูแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคนนี้ drop ไปเจ็บไปเนี่ยแล้วใครจะขึ้นมาแทนบ้างคือยังไงดาวรุ่งก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นดาวรุ่งที่มีอนาคตดีจริงๆ ชื่นชมครับชื่นชมปอสเตโคกูแล้วก็ยินดีกับแฟนๆด้วยผมว่าอนาคตสเปอร์เชียร์สนุกมากกว่านี้แน่นอนนะครับเราเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าสเปอร์ในปีนี้ในซีซั่นนี้จะไปได้แก้ไกลแค่ไหนนะครับไปได้ไกลแค่ไหนแล้วจะทำดีขึ้นไปเรื่อยๆได้แค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันช่องผมไม่พลาดแน่นอนเดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตกันวันนี้ทำได้ยอดเยี่ยมแล้วนะครับกับ2-1ของสเปอร์ในศึกยูโรป้าลีกเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจกันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ